แต่เราไม่ได้ตอกเข็มไม่ได้ อ่ะสวัสดีครับเรา
ไม่มีเลยครับ
วันนี้ก็มาเบื่อเบื่ออย่างนี้เรื่องของนครศรีจริงแล้วมันเป็นเรื่องที่ซ้ำแล้วซ้ำอีกนะ คือจริงแล้วตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วผมว่ากลางปีมั้ง
ครับ
มีอาจารย์ไปเขียนใน Facebook เรื่องการตัดต้นพิกุลของคลองช่องนนทรี เอ่อซึ่งมีอยู่สามร้อยกว่าต้นมั้ง จริงแล้วว่าจริงแล้วก็มีโครงการปรับปรุงแต่เราไม่ไม่มีแนวคิดในการตัด เอ่อต้นไม้เลยนะต้นไม้ใหญ่เราไม่ตัดเลยมันจริงแล้วไอ้ข่าวที่ไปไม่จริงนะช่วยกันแก้ข่าวเพราะว่ามีคนทักเยอะแยะเลย เพราะจริงแล้ว คือแต่ก่อนมันเฟสแรกๆที่ทำสมัยก่อนนะมันมีการย้ายต้นไม้ไปบ้างสามสิบต้นใช่ไหม
ครับ
สามสิบห้าต้นช่วงเฟสแรกแต่พอเรารับมาใหม่แล้วก็เดี๋ยวเปลี่ยนแบบแล้วไม่มีการไม่มีการย้ายตัดต้นไม้ใหญ่อะไรทั้งสิ้นนะตามที่ส่งว่า ต้นพิกุลฉันผิดด้วยหรืออะไรไม่เป็นเรื่องเก่ามากแล้วตั้งแต่ปีแล้วแล้วนะแล้วก็กลับมา เยอะอีกช่วงนี้ก็ต้องบอกว่านโยบายเราก็ไม่ตัดต้นไม้ อยู่แล้วนะนั้นรูปแบบเป็นไงเอาเฮ้ย
อ่า
อธิบายหน่อยครับอ้าวท่านผอ
ครับครับ
วันนี้จันทุไม่ค่อยสบายนะเลยเลยมาไม่ได้
ครับก็รูปแบบเราจะ ปรับปรุงทางเดินริมคลองโดยใช้วิธีการก่อสร้างโครงสร้างยื่นเข้ามาในคลองโดยไม่ได้ลุกล้ำเข้าไปในคลองเพื่อให้มีทางเดินได้เดินสะดวกขึ้นจากเดิมที่ไม่มีเลยนะครับเพราะฉะนั้นแนวต้นไม้ที่อยู่ริมคลองก็ยังคงเหมือนเดิมต่อนะครับ ก็จะมีทางเดินริมคลองที่สะดวกขึ้นนะครับทั้งสองฝั่งเพราะฉะนั้นต้นไม้ ไม่ว่าจะเป็นต้นพิกุลหรือต้นอะไรที่อยู่ที่เป็นไม้ยืนต้นขนาดใหญ่ยัง ยังอยู่เหมือนเดิมนะครับซึ่งเป็นแนวรูปแบบใหม่ที่เราปรับไว้ตามนโยบายนะครับไม่ให้ย้ายต้นไม้
ภาพกับวิวจริงไหมครับ
สามร้อยห้า
มีทั้งหมดสามร้อยห้าสิบต้นนะตอนนี้ เนี่ยก็จะทำเป็นแล้วก็ไม่ได้ต่อเสาในคลองด้วย
ครับ ครับไม่ไม่มีโครงสร้างลงคลองเรายื่นออกมาจาก
ทำเป็นเหมือนกับยื่นออกไป แต่ไม่มีราวเนี่ยไม่มีราวกระตกเหรอ
มีบางช่วงครับบางช่วงก็ไม่มี
ต้องระวังคนตกไปนะ
ครับ
อันนี้ให้เห็นไหมตรงนี้เออให้เห็นทางเดินเนี่ย
ครับ
วันนี้เราไม่มีแนวคิดจะตัดต้นไม้เนี่ย อาจจะมีต้นที่มันที่มันแก่ตายอะไรอย่างเงี้ยนะอาจจะต้องมีเอาออกบ้างแต่ว่าไม่ได้
ก็ ก็ ครับ
ดูสภาพ
ครับ
แต่ว่าส่วนใหญ่แล้วก็ไม่มีการตัดนะเออให้เห็นว่าเป็นทางเดิน
ครับ ครับ
เลาะไปอ่ะไม่ได้มีการไปตอกเข็มในน้ำไม่ได้ไปกีดขวางทางน้ำนะ
ครับ ครับ ครับ
แล้วก็ทำเป็นเหมือนกับทางเดินเพื่อให้สัญจรได้เพราะว่าปัจจุบันไอ้ฟุตบาทมันเล็กมาก
ไม่มีทางเดินเลยครับแล้วก็
นะ แล้วก็มีการปลูกต้นไม้เพิ่มไปด้วยด้วยนะอย่างจุดที่มันมีเราก็ปลูกต้นในทองอุไรเพิ่มไปแล้วอ่ะดูอย่างที่ดอกสวยเนี่ยนะ อันนี้เราปลูกให้นานไหมตรงนี้ปลูกสวยตรงนี้นะ เนี่ยเนี่ยเราก็ปลูกทองอุไรเพิ่มด้วยแล้วแนวคิดเราไม่มีก็ อย่าแพร่เลยครับข่าวหลอกนะข่าวหลอกแพร่ไปแล้วเรามีคำแก้ข่าวไปตรงไหนที่ส่งข่าวที่ผิดไปแล้วก็ช่วยกรุณา ส่งข่าวที่ถูกแก้ไขไปยังต้นตอด้วยนะจะได้แบบเพราะสังเกตว่าเรามีแต่ข่าวร้ายนะ
ครับ
ข่าวร้ายนี่เวลาเกิดมันแพร่ไปเร็วแต่ว่าเราแก้ข่าวเนี่ยไม่ค่อยมีใครส่งนะนะมันจะเห็นแต่ข่าวร้ายข่าวดีไม่ค่อยไม่ไม่ส่งกันคงไม่สนุกเหมือนข่าวร้ายมั้ง นะก็ต้องฝากว่าไม่ไม่มีนโยบายนะแล้วก็ไม่ไม่มีเลยที่จะไปตัดอะไรเพราะพยายามรักษาต้นไม้มากที่สุด ถ้าเกิดมันจะตัดก็ต้องจำเป็นจริงแล้วก็ต้องพยายามล้อมนะถ้าเกิดถ้าเกิด
ใช้ล้อมเอาถ้าจะย้าย
ถ้าเกิดถ้าเกิดต้องต้องไม่มีต้นไม้ก็ต้องล้อมออกไปปลูกที่อื่นให้มากที่สุดนะก็ต้องพยายาม ในรูปแบบนั้นถ้าเกิดจำเป็นจริงก็ต้องมีการหารือกันกับผู้เชี่ยวชาญให้รอบด้านอ่ะเดี๋ยวเราไปดูหน่อยว่าทำไมถึงต้องไปทำยื่นไปใน คลอง
ลงข้างนี้นะครับ
คือทางเดินริมคลองมันค่อนข้างแคบอ่ะ มันก็ถ้าเกิดเราอยากจะมีพื้นที่ริมน้ำเนี่ยมันก็ ต้องทำทางเดินยื่นออกไป นะแล้วนี่เราก็ค่อยทำเหมือนกับเป็น เขาเรียกเป็นการยื่น ไปฝั่งนู้นนะ
พื้นยื่นนะครับอาจารย์
ยื่นยื่น ไอ้ตรงนี้ต้องเอาออกไอ้ตัวกั้นนี้ก็จะไปยื่นข้างในแทนเดินข้างในแทนถ้าดูทางเดินเนี่ยมันจะแคบไง มันจะเดินยาก
แต่จริงๆก็ได้ประมาณสักเจ็ดสิบแปดสิบเซนนะครับ
เออ ใช่แล้วก็สภาพมันก็ทำตรงนี้ไปเพื่อให้มันมีทางเดินริมคลองก็สภาพคลองก็ขุดลอกอะไรให้ดีขึ้นนะแต่ว่าก็เป็นประมาณแนวคิดประมาณนี้แหละ นั้นต้นพิกุลเหล่านี้ก็ยังอยู่ไม่ได้ไปไหนนะครับพวกเรานั้นก็ไม่ไม่ได้ไม่ได้จะย้ายเธอไปไหนนะพิกุล อยู่บ้านจริงแล้วบ้านตาผมอยู่เนี่ยเขาเรียกอยู่ตรอกพิกุลตรงเนี้ยสมัยก่อน อยู่ในซอยที่ทะลุไปเนี้ยเขาเรียกว่าตรอกพิกุลเลยสมัยก่อนนะ ก็มีต้นเนี่ยเป็นต้นพิกุลนี่อยู่เก่าแก่นะเห็นว่าถ้าต้นที่ตายเนี่ยเราก็มีการปลูก ต้นอื่นมามาแซงไปนะมันก็มีบ้างที่มันอาจจะตายแล้วก็อาจจะหักโค่น อะไรเงี้ยผมก็ต้องดูแลนะมันก็เป็นนโยบายนะพี่วัชชัยไม่มีการตัดต้นไม้นะ
ครับ ไม่ไม่ไม่ตัดต้นไม้ครับ
เออผมพูดไป
ต้นไม้ใหญ่ที่มีอยู่ก็คงเดิมเพราะแนวก่อสร้างเราไม่โดนเลย
ครับก็ฝากไว้
เราเราล้ำเข้าไปในคลองตรงยื่นเข้าไป
นะก็อย่าอย่าเพิ่งไปส่งต่อนะข่าวที่มันไม่ถูกต้องถ้าเกิดแก้ข่าวได้ก็ช่วยกันแก้ เออก็ข่าวดีอย่างที่มาเมื่อวานเมื่อวานคือเราปลูกต้นไม้ครบไปหนึ่งล้านต้นนะ ต้นไม้ก็มีทั้งต้นไม้ใหญ่สามแสนกว่าต้นไม้พุ่มไม้เลื้อยถามว่าทำไมเราไปนับไม้พุ่มด้วยว่าบางคนก็ไม่มีที่ปลูกหรอกแต่อยากให้ทุกคนมีส่วนร่วมคนปลูกไม้พุ่มไม้เลื้อยก็ปลูกเพราะว่าถือว่าเป็นส่วนหนึ่ง ของพื้นที่สีเขียวแล้วก็เราก็มีการ register ลงในแอปไว้คอยตรวจสอบ ก็ต้นไม้เป็นเรื่องสำคัญนะเพราะว่ามันใช้เวลาต้องเริ่มปลูกตั้งแต่วันนี้แล้วแล้วมันก็จะเป็นสมบัติสำหรับคนรุ่นใหม่ ก็ฝากพวกเราช่วยแก้ข่าวกันด้วยนะครับที่บอกว่าจะมีการตัดต้นพิกุลอะไรไม่มีนะเพราะว่านะมันมันไม่ไม่ตรงนโยบายเราถ้าเกิดมีใครส่งข่าวก็ช่วยแก้ไขกันด้วยครับโอเคประมาณนี้แหละมั้งตอนนี้ฝนตกหนักที่บางนาเดี๋ยวต้องมาดูสภาพน้ำก่อนว่าเป็นยังไงบ้าง น่าจะสี่สิบกว่ามิลละโอเคขอบคุณนะครับพวกเราไปก่อนสวัสดีครับขอบคุณมากแต่น้องเพชร
ครับครับอ๋อสอเกตสวัสดีครับ
นักสอเกต สาทรใช่ไหม
ครับ
โอเคก็ดูแลมาตั้งแต่ต้นเลยเนี่ยก็ห้าม ตัดต้นไม้นะ
ครับไม่ตอนนี้เราไม่ตัดครับเรามีแต่ปลูกเพิ่มอย่างเดียว
เออต้องต้องมี โอเคครับ
ไปครับอาจารย์ตกหนัก
ขอบคุณครับมา
ครับสวัสดีครับ